มาอยู่บ้านเรา
ปลายังกินเบิดนะบ้านเฮาอะ
กินเบิดละ
กินหมดเลยละบ้านเรา
หมอคางดุงคางดำบ่เหลือละเฮ็ดปลาเบิด
บ่เหลือดอก แห่ดึกเทื่อเดียว
อืม ได้เป็นสิบโลยี่สิบโลยังมากหลาย
นั่นน่ะ
อันนี้ลองไปเฮ็ดปลาร้ามันก็น่ามันแซ่บเลย
อืมปานนี้นะ
อืม
ลองนี้ มือแล้วก็มือแล้วก็ติกแบบนี้ สมควรเฮ็ดอยู่ดอกถึงปลากระจกเฮ็ดนำกันเลย
หมักใส่กันนะ
อืมหมักใส่กันเลย
ที่กินหมา
เยียบเสียเม็ดดี
แซ่บดีกว่าปลาร้าปลาน้อย
อืม ไปหันเวียนห้วยเวียนละหอนตะเท่านี่ ไปหันระวังตะเท่ามันหายอย่างเดียว
มีแต่เท่าเด้
น่าหิน ฮะ
มีแต่เท่าเด้
มันนี่เวียนตะเท่าทำไม จอดรถได้บ่ทำหน้าทำหลังก็ไปรถเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวกองกันดีกว่า มีคนบอก ครับไปกัน โอ้โหดูดิ ย้อนไปดูมันตะแคงข้างใส่รถว่ะ
อืม <laughs>
เอ็นพันมัน เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
อื
อื
เปลี่ยน
ม
ม
เดี๋ยวคุณเปลี่ยนเบ็ดใหม่เอาเบ็ด แดงใส่กัน เห็นไหม
เดี๋ยวนี้เอ็นเนี้ย เอ็นที่มันนอนนะมันตึงบ่ถ้ามันตึงน้อยนึงก็แม่นรถนะขับแล่นขับเงี้ยแล่นตัวเฮ็ด เงี้ยนอนพื้นเนี่ย เรียกเงี้ยลอยอะ
เฮ็ดเบ็ดเล่นนะมั้ย เฮ็ดเบ็ดเล่น เปลี่ยนเบ็ดมาค่ะ
อืม